สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่รักทุกคนนะคะ ก่อนนอนคืนนี้นะคะ ไม่ทราบว่าคุณผู้ฟังปิดไฟนอนกันหรือยัง หากแม้นว่าใครยังไม่นอน นางฟ้ามี topic ก่อนนอนจอดำให้ฟังกันนะคะ วันนี้นางฟ้าหายไปทั้งวันกลับมาแล้วก็กระโดดขึ้นเตียงปิดไฟแล้วค่ะ แล้วก็หยิบไพ่ได้3ใบนะคะ แทนที่จะแบบว่าอ้อยอยากอ่านพลังงานสนุกสนาน happy คืนเคริง แต่ไม่เลยอ่ะคุณผู้ฟังไพ่ที่ออกมาหดหู่มากเลย เอางี้หากแม้นว่าตรงกับใครก็ถือว่าโอเคปล่อยวางนะ แต่หากแม้นว่าไม่ตรงกับใครก็ถือว่าเป็นนิทานก่อนนอนจากนางฟ้าละกันนะคะ ไพ่ที่หยิบได้นะคะ3ดาบ The Tower นะคะ3ดาบ The Tower The Empress คืออะไร โอ้โห ยืนหนึ่งเลยก็คือตัวคุณเนี่ยแหละ The Empress อ่ะ คุณนะคะเป็นคนที่คุณเป็นใครกันนะไหนดูซิเอาหน้ามาให้นางฟ้าดูใกล้ๆซินางฟ้าจะซอมเบิ่งดูความเป็น The Empress ของคุณ3ดาบ The Tower รู้ไหมว่ามีคนกำลังเสียใจทุกข์ใจเพราะคุณ คุณกำลังทำให้คนอกหักโดยที่คุณรู้ตัวหรือไม่นางฟ้าก็ไม่รู้ ตอนนี้นะคะ พลังงานของความอกหัก นางฟ้ามองว่าคนคนนั้นเขาอาจจะมีคู่อยู่แล้ว หรือตัวคุณเองอาจจะมีคู่อยู่แล้ว หรือคุณเองอาจจะกำลังคุยดีลกับใคร แต่ว่าไม่ได้เปิดตัวและเขารู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนมือที่สาม เขาเป็นเหมือนแบบว่า ซากรากไม้ในชีวิตคุณหรือเปล่า คุณยืนหนึ่งยืนกราน แบบว่ายืนเดี่ยวยืนเด็ดของคุณอะ แต่เขาเปรียบเสมือนรากต้นไม้ข้างๆที่ชอนชัยเข้ามาโดยที่คุณไม่รู้ตัวแบบ อุ๊ย ลองมาผสมผสานกันกับต้นใหญ่ซิจะรอดไหม สรุปไม่รอดค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะพลังงานไพ่คือ The Tower 3ดาบ The Empress มีคนกำลังโศกเศร้าเสียใจที่ไม่สามารถจะเข้าถึงคุณจีบคุณได้ พลังงานขั้นดีฟของเขาอกหัก บอกเมียไม่ได้ก็ประมาณนั้นเลย อาจจะมีคนที่มีภรรยามีสามีอยู่แล้ว แล้วมารู้จักคุณ แล้วแบบเมื่อตาต่อตา ตาต่อตา ฟันต่อฟัน ยัง เอาแค่ตาต่อตา เมื่อตาต่อตามาประสานกัน เขามองแล้วเขาแบบ อุ๊ย ตกหลุมรักอะ ทำไมถึงได้หวั่นไหวกับคุณได้ขนาดนี้ มีคนแอบชอบคุณตกหลุมรักคุณด้วยความเป็นสามดาบอะคุณผู้ฟัง สามดาบคือเขาอาจจะแต่งงานแล้วมีทะเบียนสมรสมีลูกมีเมียอยู่แล้ว แต่ยังมาแบบว่าทำตัวเป็นมดปวก แท้โลมคุณเห็นคุณเป็นนางพญาปวกก็จะแบบว่าเข้ามาแบบว่าไปชิดตัวไปชิดตัว ขออยู่จอมปลวกนี้ด้วยได้ไหม คุณผู้ฟังก็แบบไม่ได้ ประมาณนั้นนะคะ คุณผู้ฟังก็สาดพลังออร่าความเป็น The Empress เป็นนางพญาปลวกของคุณผู้ฟัง สาดออร่าใส่เขาแบบมีเมียแล้วไม่เอา เป็นเมียน้อยไม่เอา คุณผู้ฟังก็แบบว่าให้ระวังไว้อย่ามายุ่งกับฉัน ใดๆเหล่านั้นนี่คือพลังงานของใครหากแม้นว่าตรงกับใครไปต่อนะคะ คุณกับเขานะคะ อาจจะรู้จักกันมา 3 วัน 3 ชั่วโมง 3 สัปดาห์ หรือ 3 เดือนบวกบวกคุณกับเขา The Tower ออกมาชัด อาจจะเกิดวันอังคาร วันจันทร์ราศีมีนนะคะ แล้วก็ ราศีมีนนะคะ วันจันทร์ วันอังคาร วันศุกร์ วันพฤหัสได้ คุณกับเขาอาจจะตกที่ปีจอ ปีขาน ปีกุล ปีมะโรง ปีไก่นะคะ แล้วก็ปีหนูได้ บุคคลเหล่านี้ที่เข้ามาในชีวิตคุณอะ The Empress 3 ดาบ The Tower คุณกับเขาอาจจะเกิดวันที่ 11 วันที่ 13 วันที่ 28 วันที่ 5 วันที่ 4 วันที่ 16 วันที่ 19 ได้ นี่คือพลังงานของใครตรงหรือไม่ไปต่อค่ะ ความเป็น 3 ดาบบวก The Empress อะใครล่ะเจอคุณแล้วจะไม่รักอะใครเจอคุณแล้วจะไม่ปลื้มไม่ชอบไม่ชื่นชม อยากอยู่ใกล้ๆจังเลยอะหากแม้ว่าตัวคุณโสดหรือไม่โสดก็แล้วแต่มีพลังงานของคนรอบข้าง คุณอาจจะเด่นดังสวยเป๊ะปังกะละมังถังหม้อในองค์กร สวยน่ารักในห้องเรียนในคลาสเรียนใดๆก็แล้วแต่พลังงานของบุคคลเหล่านี้ที่ส่องซอมเบิ่งมาที่คุณนะทำยังไงดีจะได้กินข้าวกับคุณสักมื้อหนึ่งจะได้ถือกระเป๋าให้คุณส่งคุณกลับบ้านคิดสละตะแต่คุณผู้ฟังก็แบบสาดแสงพลังงานแบบว่าความน่ากลัวเข้าหาเขาคือแบบ คุณผู้ฟังนั่งสวยๆอยู่บนบัลลังก์ใช่ป่ะแล้วก็ขยับมงกุฎของคุณผู้ฟัง เอามือจับปอยผมไขว่ห้างในชุดเดรสลายดอกสีขาวใดๆก็แล้วแต่มองเขาด้วยแววตาที่แบบก็อย่างที่บอกค่ะป๋าคะมีเมียแล้วหนูไม่เอาหนูไม่ยุ่งไม่อยากยุ่งของใครพลังงานของคนนั้นก็ยิ่งแบบเฮี้ยนกระหือรือ เฮื้อนกระหือรือ <laughs> ประมาณนั้นน่ะอยากจะแบบอุ๊ยอยากได้อยากได้อยากเข้าใกล้แต่ทำไม่ได้อะก็คือเหมือนแบบว่าอกหักบอกเมียไม่ได้ประมาณนั้นเลยค่ะก็ไปเจ็บปวดแบบว่าน้ำตาเศร้าน้ำตา เศร้าน้ำตาแตกอยู่แบบว่าในพื้นที่ส่วนตัวมีคนคนหนึ่งเกิดราศีมีนนะคะเกิดวันอังคารหรือราศีใดก็ได้กำลังอกหักจากคุณแบบรุนแรงมากคุณ อาจจะเกิดวันที่3วันที่13 3113ได้นะคะมีเลขนี้ออกมาชัดมากเขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณน่ะมีค่ามากๆเลยแต่คุณน่ะไม่ให้ค่าเขาเลยใช่พลังงานวันนี้คือมีคนแบบให้ค่าคุณรักคุณเชิดชูคุณเลอค่าอยากได้ พี่อยากได้น้องมาแนบชิดสนิทกาย เอ๊ะ หรือในอดีตชาติเราอาจจะเคยรู้จักกันมาแบบว่าร่วมเรียงเคียงหมอนกันมา มันถึงได้ผูกพันกันขนาดนี้ คนคนนี้นะคะ รักคุณโดยที่เขารู้ว่ามันผิด รู้ว่าผิดแต่ก็ยังรัก รู้ว่าผิดแต่ก็ยังอยากได้อยากชิดใกล้ เพราะความน่ารักละมุนตราตรึงมีเสน่ห์ของคุณนั้นมันดีฟจริงๆ เขาอาจจะบอกว่าไม่ใช่แค่แบบว่า ภายนอกเปลือกกายภายนอกนะที่เขาชื่นชมคุณภายในจิตใจเขาก็ชอบคุณเป็นสเปคเขาในทุกๆสิ่ง แต่ก็อย่างที่บอกอ่ะชัดเจนไม่ได้ค่ะ บอกใครไม่ได้ค่ะ ได้แต่บอกคุณอาจจะบอกว่าทำเป็นแบบว่าก็ลอกกระติดส่งไลน์มาให้คุณแบบ เป็นยังไงบ้างฝันดีนะ morning นะนู่นนี่นั่นเอาอะไรไหมนู่นนี่นั่น แต่คุณผู้ฟังก็แบบสาดกลับไปเงียบๆสายตาจิกกัดมีเมียแล้วไม่เอาค่ะ คุณลุง คุณปู่ คุณป๋า คุณตา คุณทวด ใดๆก็แล้วแต่ พลังงานของคุณคือสวยสาดอะ สวยฟาด ไม่ก็คือไม่ และบุคคลเหล่านั้นนะคะ ที่มาตกหลุมรักคุณก็อกหัก hurt กันไปแบบระนาว บางคนอาจจะอายุมากกว่าคุณ บางคนอาจจะอายุน้อยกว่าคุณ หรือหากแม้ว่าตัวคุณเองเนี่ยอยู่นิ่งๆโสดๆของคุณเนี่ยให้รู้ไว้ว่ามีคนกำลังแอบชอบคุณและคนคนนั้นมีเจ้าของแล้วมีภรรยามีสามีแล้วและไม่รู้จักพอยังอยากได้คุณเพิ่มอีก แต่คุณไม่เล่นด้วย เมื่อคุณไม่เล่นด้วยก็เหมือนว่าเขาอกหัก hurt เจ็บ เจ็บจริงๆเลย ทรมานจังเลย แบบต่อให้เขาอยู่กับใครคนของเขา เขาก็ hurt แอบหงุดหงิดหนหวย หึงหวง หึงหวงโดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณชอบหรือไม่ชอบ คนคนนี้นะคะ มโน imagine ไปเองว่าคุณน่ะอาจจะเล่นด้วยกับเขา คุณอาจจะแบบว่ามีใจ แต่มันไม่อะ คุณผู้ฟังแบบไม่เอาอะค่ะ นางฟ้าบอกเขาไปทีว่า go to hell I ไม่อยากยุ่ง <laughs> ประมาณว่าไว้เจอกันชาติหน้านะคะ อยากไปไหนก็เชิญ ไม่ต้อง return กลับมา ไม่อยากได้ของใคร ไม่อยากแย่งของใคร นี่คือพลังงานของไพ่วันนี้ ความยืนหนึ่งในด้านจิตใจดีสวย มีบารมี มีออร่ารังสีรัศมีของคุณเนี่ย น่ารักจริงใจชัดเจน มุ่งมั่นกับสิ่งที่ทำ คุณอาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงในองค์กรก็อย่างว่าแหละ ไม่ว่าจะเป็นในโซเชียลหรือว่าองค์กรใดๆก็แล้วแต่ ทุกคนจะรู้จักคุณ คุณจะติด1ใน10เลย ถ้ามีบริษัทนั้นจะต้องมีชื่อคุณแบบว่าฮอตฮอตออกมาเลยอะ และเขาเหล่านั้นนางฟ้ามองว่าอาจจะเป็นบอสของคุณเจ้านายของคุณหรือคู่ค้าทางธุรกิจที่มาดิวความสัมพันธ์กับคุณแล้วเกิดพบรักปิ๊งคุณ ทั้งๆที่ก็รู้ว่ามันผิด ทั้งๆที่ก็รู้ว่าตัวเองก็มีคนของใจอยู่แล้ว แต่ก็ยังมาแบบว่าปันใจเข้ามาเหมือนแบบเล่นกับไฟ ประมาณว่าเขารู้ว่าคุณคือกองไฟ แต่เขาก็ยังทำตัวเป็นหิ่งห้อยบินเข้ากองไฟ คุณผู้ฟังก็นั่งเปล่งแสงไฟใส่เขา หิ่งห้อยก็ตกมาล่วงกุล่วงกุล่วงกุ ปูปะปูปะ รอบๆตัวคุณผู้ฟัง ประมาณนั้นเลยค่ะ ความฮอต ความแซ่บ ความนัว ความแบบว่า โอ้โห อยากได้ขั้นสุด deep ขั้นสุด เจ็บขั้นสุด คุณทำให้คนคนหนึ่งเจ็บปวดมากที่คุณไม่สนใจไม่แยแสหมางเมินมองเขาด้วยสายตาแบบรังเกียจไม่ชอบ ไม่โอเค ไล่เขาบางคนถึงขั้นคุณผู้ฟังแบบให้เพื่อนช่วยไล่ชิวๆด้วยนะ แต่เขาก็มึนเขาก็รักคุณเขาก็ชอบคุณ เขาก็ยังตื้อตื้อทั้งๆที่ก็รู้ว่าหูอาจจะขาดได้ ถ้าเกิดว่าคนของเขารู้ประมาณนั้นเลยนะคะ พลังงานวันนี้คือไพ่ออกมาแบบว่า มีคน พยายามจะดึงตัวเองหรือดึงคุณเข้าไปในสภาวะรักสามเศร้าเราสามคนแต่คุณไม่สนใจคุณไม่เอาด้วยแล้วคุณคิดว่าความรักมันต้องเท่าเทียม1ต่อ1 1ต่อ1เท่านั้นไม่มี2 3 4ใดๆก็แล้วแต่คุณก็ปฏิเสธบุคคลเหล่านั้นไปไม่ว่าเขาจะพยายามหยิบยื่นข้อเสนอเปนู่นนี่นั่นให้คุณคุณก็ไม่เอาไม่แคร์ไม่ให้ค่าพลังงานของคุณแบบ The best มากอะยิ่งทำให้เขาอยากได้หนหวยหงุดหงิดหึงหึงจังเลยอะทำไมถึงได้หึงขนาดนี้เวลาที่คุณโพสต์อะไรในโซเชียลนะส่องซอมเบิง save รูปกดหัวใจเวลาคุณลง story เนี่ยกดหัวใจคอมเมนต์แล้วก็ยิ้ม ชมคุณในใจสวยจังเลยที่รักนู่นนี่นั่นคุณรู้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะคะบางทีนะคะเขาอาจจะแบบว่าเที่ยวแบบว่า เหมือนแบบฝันน่ะเพ้ออะว่าแบบได้ไปเที่ยวกับคุณได้อยู่กับคุณ2ต่อ2คง happy มีความสุขน่าดูแต่ก็กลับไปอยู่ในพื้นที่ตัวเองก็แบบว่า hurt อะเจ็บ สามดาบ The Tower เจ็บกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเธอไม่เอาเธอไม่สนใจเธอไม่อยากได้พี่ต่อให้พี่หย่าหรือว่าเลิกลากับคนนั้นก็ไม่อยากจะแบบยุ่งคุณผู้ฟังมองว่าคุณผู้ฟังไม่ชอบคนนี้รุนแรงมากอะนางฟ้าไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะคะคุณผู้ฟังไม่ชอบคนคนนี้เลยคุณผู้ฟังไม่อยากเข้าใกล้ไม่อยากได้แต่คุณผู้ฟังก็ต้องแบบว่านะวางมาดวางแบบว่ามีฟอร์มอะไรเงี้ยแบบไม่เกรี้ยวกราดไม่ดุร้ายไม่หยุมหัวเขาแต่ในใจคุณผู้ฟังก็อยากจะหยุมเต็มที่แล้วแบบอย่ามายุ่งนะไม่ชอบนะคะตอนนี้ไพ่นางฟ้าก็ออกมาชัดเจนแล้วว่าคุณไม่มีสิทธิ์อยู่ในชีวิตเราเพราะว่าคุณมีเมียแล้วเราไม่เอานะคะ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ topic วันนี้คือมีคนที่มีเจ้าของมีคนของใจอยากจะได้คุณเพิ่มอยากให้คุณเป็นรักในความลับอยากให้คุณเป็นอีกคนหนึ่งในชีวิตเขาแต่คุณไม่เอาปฏิเสธทุกช่องทางแล้วคุณก็รู้สึกรังเกียจไม่ชอบเหม็นหน้าไม่อยากเจอไม่อยากให้เขา take action ใดๆหรือพลังงานบางคนอาจจะบล็อกกันไปแล้วด้วยและเขาคนนั้นก็อกหัก hurt เจ็บปวดกระโดดลงจากหอคอยเพราะคุณไม่รักคุณดีดปึ้งปังปึ้งปังลงไปตกลงไปกันระเนระนาดนี่คือพลังงานวันนี้นะคะคุณกำลังทำให้ใครอกหักทุกข์ใจตรอมใจเพราะคุณไม่เลือกไม่ให้ค่าไม่แยแสไม่สนใจแล้วก็ไม่อยากได้นะคะ happy happy ฝันดีราตรีสวัสดิ์รักทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ